ตอนที่ท้องเราว่างๆนะคะ ก็สามารถทานได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ปราศจากน้ำตาลนะคะ ใช้วัตถุดิบนะคะจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือถ่ายง่ายด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ถ่ายยากนะคะ ก็ตรงนี้ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนที่สนใจด้านสุขภาพความสวยความงามนะคะ ก็สามารถที่จะดูแล้วก็สั่งไปทานได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นวิตามินซีที่ค่อนข้างวิตามินซีสูงนะคะ มีคอลลาเจนเปปไทด์อยู่ 10,000 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็วิธีทานนะคะ ง่ายๆนะคะ ก็ตัดซองนะคะ ตัดซองออกมาก็ใส่แก้วเนาะ พอใส่แก้วปุ๊บนะคะ เราก็นะคะ ใส่น้ำนะคะ น้ำเราก็ใส่สามารถที่จะน้ำอุ่นก็ได้นะคะ น้ำธรรมดาก็ได้หรือน้ำเย็นก็ได้เพื่อให้ความสดชื่นนะคะ ส่วนมากดิฉันเนี่ยนะคะก็จะดื่มตอนเช้านะคะ ตอนท้องว่างนะคะ ดูแล้วผิวพรรณเนี่ยจะเปล่งปลั่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ผิวดีมีแต่คนทักนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ใส่แก้วแล้วก็คนๆๆนะคะ แล้วก็ดื่มนะคะ ใส่ก็ประมาณใส่น้ำประมาณครึ่งแก้วนะคะ ในส่วนตัวของดิฉันนะคะ ก็แล้วก็รับประทานรสชาติก็กินง่ายนะคะ เพราะว่าจะมีส่วนผสมของวิตามินซีสูง แล้วก็มีไฟเบอร์สูงด้วยนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนที่สนใจนะคะ ที่จะทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งรักษาสุขภาพนะคะ สนใจก็สั่งซื้อในตะกร้านี้ได้นะคะ สวัสดี